ค่ะ
เอาลูกชิ้นมาสองลูกอ่ะพี่เต้
วันนี้นะคะฟีด้าจะมารีวิวสไลม์4อัน ในกระปุกเดียว
เท่าไหร่เนี่ย
ฟีด้านะคะซื้อมาจากโรงเรียน 12 บาท
แพงเนี่ย ดูอ่ะเสียอะไรอ่ะ
ไม่แพงเลยนะคะ
ตีนไก่ไม่
นี่ค่ะ
มีแต่ตีน
เดี๋ยวเรา
มีแต่ตีนเนี่ยมัน
มา แกะกันเลยเนาะ
เออ
ถ้าเรารีวิวในถุงมันอาจจะไม่สวยนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยข้างหลังอาจจะมองเห็นชัดกว่านะคะก็จะมี สีแดงนะคะ เดี๋ยว จะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวใช่ไหม สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ
ไม่แต่เล่นหรอ ไม่มีลูกชิ้นด้วย
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
สองลูก
นี่ค่ะ เฮ้ยเนื้อมันดีมากเดี๋ยวเรามาเอาสีเขียวกันก่อนเลยนะคะ ปิดเห็นยัง นะคะ สีเขียวนะคะก็เนื้อดีมากเลยค่ะเวลาจับนะคะมันเหมือนกับ กำลังสะเทือนอ่ะ มีกากเพชรด้วยนะคะสีเขียว
จริงด้วยเนื้อดี
นะคะเนื้อดีมากเลยค่ะ สะอุ่ย ใสมากเลยนะคะเวลาแผลบางนะคะ นี่ค่ะ
หอม
ยืดนะคะก็ยืด ได้ไม่ค่อยยาวนะคะ ก็ค่ะเรา เดี๋ยวเรามาแผลบางกันนะคะ
ยาทำไมน่าไปเปล่า
เวลาแผลบางนะคะก็
เอาจริงนะไม่เคยไปอ่ะ
ใส่กิ้งมากเลยค่ะ
ฮะ
แต่
หอมหอม
มัน
ยังไงหน่อยก็หารถตู้อย่างกรุงเทพไป
สีเขียวเหม็นน่ะ อุ้ยมันหอมแต่หอมแบบ พูดไม่ถูกค่ะ นะคะแผลก็ได้บางนะคะเดี๋ยวเรามาเอาสี
ไป
เดี๋ยวเรามาเอาสี
เจอ หน้าเจอลูกเจอหน้าวันนี้แล้วหน้าหนาววันนี้แหละ
เดี๋ยวเรามาเอาสีฟ้ากันต่อเลยนะคะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาสีเหลือง
อ๋อ
สีเหลืองเนื้อดีไหมล่ะ
มันไม่ใช่ปีใหม่ดิเดี๋ยวลูกเดือน
นะคะนี่ก็คือสีเหลืองเนื้อมันนะคะก็จะเป็นแบบเหมือนกันเหมือนกับสะเทือนสะเทือนด้วยนะคะ มีกากเพชรสีเหลือง
เนาะ
กลิ่นก็เหมือนกันแต่บอกไม่ถูกนะคะมันกลิ่นเลมอนนะทุกอันเลยน่าจะนะ
เค็มนะ น้ำซุปเค็มนะ
นะคะ
กับกิน น้ำยาล้างจานอะไรแบบนี้
ต้องกิน
เหมือนกับกินน้ำยาล้างจานเวลาเรามาแผ่บางกันนะคะ เวลาแผ่บางก็ใส่เหมือนกันนะคะใส่กิ้งเลยค่ะ
แจกกีฬามาเลือกมือทำหมดนี้ลูก
แล้วก็ เดี๋ยวเรานะคะก็ จะมายืดกันค่ะ
5 โมงแล้วลูก
แผลก็ได้บางด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมา ใส่กับแล้วก็เอาสีอื่นต่อไปเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาสี ฟ้ากันต่อดีนะคะ นี่ค่ะ ก็สีมันสวยมากเลยนะคะก็ แผ่บ้างค่ะ ใส่กิ้งเหมือนกันก็แผ่ได้บางด้วยนะคะ ยืดค่ะ ยืดได้นิดเดียวนะคะ เสียงจะเสียงลายอาจจะมาหน่อย อันนี้นะคะดูไม่ออกแล้วว่ามีกากเพชรไหม เนื้อนะคะก็เหมือนกับสะเทือนค่ะ นะคะต่อไป สี แดงสีสุดท้ายเลย ตั้งแต่เล่นมาอันนี้เนื้อดี สุดเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้มีกากเพชรสีเขียวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ยืดกัน เลยค่ะ นะคะ
ได้เขาไปขายไหมเนี่ย
เรายืด
หรือว่าเก็บไปขายพรุ่งนี้
ไม่ได้ เอา ฟันงอกแล้วนะคะข้างบน นี่ค่ะเดี๋ยวฟีด้าจะมาแผ่บ้าง แผ่ได้บ้างก็ใส่กิ้งด้วยเหม็น เล่นก็สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันก็ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะสลามฟีด้าก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้ากระปุกก็จะเป็นภาษาจีนแต่ไม่รู้ว่าฟีด้าอ่านว่าอะไร แต่ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ ทางนี้ หรือทางนี้ก็ไม่รู้ ที่โรงเรียนฟีด้าขายสลามเต็มไปหมดเลย ฉันขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย